สวัสดีค่ะ FC ที่น่าฮักของวาสนา Chanel เบิดสุขุสุคนเดี๋ยวนั่งดีๆก่อนเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเยอรมันฮ้อนหลายค่ะ ร้อนจนถึง 33 องศาเลยค่ะ พี่น้องอยู่ประเทศเยอรมันถ้าฮ้อนปานนี้ฮ้อนหลายเด้มันบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮานี่ถ้าว่าฮ้อนนี่กะยังแบบ ฮ้อนแบบคนละแบบกันนะคะ พี่น้องถ้าอยู่นี่ขออนุญาตนะ คันถ้าอยู่นี่ฮ้อนฮอด30 องศาแล้วฮ้อนหลายค่ะ เป็นฮ้อนแบบหายใจบ่อิ่มอะประมาณนั้นล่ะนะคะ มื้อนี้สวัสดิ์จะมาคุย เรื่อง สำหรับเกี่ยวกับคนไทยที่จะเดินทางกลับบ้านเนาะที่จะเดินทางกลับบ้านขณะนี้นะคะ ก่อนสิคุย นี่เลย นี่เลย โยเกิร์ต ขวดบักใหญ่เลย <laughs> นำขวดใหญ่ๆโหลดเนาะพอกินข้าวแลงก็กินโยเกิร์ตนี่แหละค่ะ พี่น้องคะจ้ะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่เพิ่นใส่มาสตรอเบอรี่เนาะ อย่างแสบเลย จ้ะกินกับหมากอันนี้ หมากอีหยังหมูบ้านเฮาหมากหยังหมู ค่ะ อนุญาตกินโยเกิร์ตไปคุยไปเนาะ กินให้สาวๆเบิ่ง กินให้ผู้เพิ่นอยากนำ กินให้หมู่อยากนำ <laughs> ขวดใหญ่กินเบิดบ่สวัสดกินเบิดแซ่บค่ะกินเบิด โอเคค่ะ จะเข้ามาเข้าหัวข้อเรื่องกันเนาะ เรามาเข้าหัวข้อเรื่องกัน ที่ วันนี้จะมาเล่ามีคนที่ทางภาคกลาง แล้วก็คนภาคเหนือภาคใต้ที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง ค่ะ บอกว่าวาสนาเจ้าก็เว้าภาษากลางแน่ที่ข่อยฟังบ่รู้เรื่องก็อยากรู้เรื่องประมาณนั้นเนาะก็เลยว่าโอ้ย ก็จะพยายามพูด ภาษากลางให้ฟังชัดที่สุดนะคะค่ะ คือขณะนี้ ใครที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะใครที่คิดว่าจะเดินทางกลับประเทศไทย และ ฉีดยาแล้ว2เข็มและ มีและอีกนะคะคิดว่า หรือคำถามที่ว่า ทางประเทศเยอรมันฉีดยา2เข็มแล้ว ปลอดภัยหรือมีภูมิคุ้มกันระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ก็ยังขอร้องก็ยังมีกฎหมายที่ว่า ให้สวมแมสอยู่นะคะอันนี้ยังไม่ได้แก้กฎหมายว่าให้เลิกสวมแมสนะคะ ก็ ให้ไปได้ไปไหนมาไหนได้ตามอัธยาศัยแล้วคือเปิดเมืองแล้วนะคะ แต่ว่าทางประเทศไทย ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวนี้นะคะสำหรับคนไทยที่จะเดินทางกลับบ้าน ฉีดยาแล้ว2เข็มก็ต้องกักตัวเหมือนเดิมอันนี้วาสนา เองจะกลับบ้าน แล้วก็ได้สอบถามไปยังสถานทูตไทย ก็ได้รับคำตอบว่ายังต้องกักตัวอยู่และ จากวันที่1กรกฎาคม ผู้ที่กักตัว จะต้องจ่ายเองคือเป็น alternative state quarantine alternative quarantine คือ quarantine นะคะบ้านเราเรียกอย่างนี้ภาษาเยอรมันจะเรียก quarantine นะคะ คือการกักตัวทางเลือก จะต้อง เสียเงินเองนะคะซึ่ง การเสียเงินเองอ่ะ คือ จะมีหลายคนมากที่ เสียไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์นะคะเริ่มต้นที่ อันนี้วาสนาออกเข้าไปดูเองนะคะตามหาโรงแรมดูซิว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนขั้นไหนนะคะก็ได้ราคามาที่ต่ำสุดนะคะต่ำที่สุดเลยค่ะเหมาจ่ายนะคะ16วัน15คืน 35,000 ค่ะ ท่านผู้ชม 35,000 บาทนะคะ ซึ่ง 35,000 บาทเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคน ถึงจะมาอยู่เยอรมัน ก็ค่าใช้จ่ายที่นี่สูงมากนะคะค่าใช้จ่ายที่ประเทศเยอรมันสูงมากจะเหลือเงินไม่เยอะกว่าจะได้ 30,000 ก็เก็บอยู่เหมือนกันนะคะก็ทีนี้วาสนาเลยคิดว่าคงไม่มีคนกลับบ้านเยอะ ค่ะแล้วละต่อไปนี้หรือยังไงไม่รู้นะคะอันนี้ก็สันนิษฐานเองว่าถ้าหากว่าได้จ่ายเอง นะคะกักตัวแล้วจ่ายเองยังต้องได้เสียเงิน คงเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อยนะคะ ยังคิดในใจว่า น่าจะให้กลับไปกักตัวที่บ้าน 14 วันเนาะนะ เราก็ไม่ต้องได้เสียเงิน แล้วก็ได้กลับไปอยู่บ้านก็ กักตัวอยู่บ้านนอกนะมันไม่มีใครไปหาใครอยู่แล้ว ถ้าหากว่าห้ามนะคะ ทางอสมทาง แพทย์น่ะ ประจำอำเภอน่ะ เข้มงวดอยู่แล้วนะคะ เข้มงวดอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็เคารพในการตัดสินใจของรัฐบาลที่ประเทศไทยนะคะ ก็ จะเสียจะไม่เสียก็ต้องกลับอยู่ดีนะคะ คือก็หาโรงแรมที่ถูกที่สุดที่จ่ายได้นะคะ ที่พอจ่ายได้อะไรประมาณนั้น เพราะว่า อย่างสังวาสนานี้มานานแล้วก็อยากกลับบ้านแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่า แรกๆเลยก่อนจะคิดจะกลับเมืองไทยคือทำอย่างไรนะคะทำอย่างไร คือ จากวันที่1 กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณจะต้องจองโรงแรมให้เรียบร้อยก่อนได้ใบจองโรงแรมมา และ ก็ จองตั๋ว ยืนยันการเดินทาง มีตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยนะคะ ยืนยันการเดินทางจากสนามจาก สายการบินขออภัยค่ะ จากสายการบินที่ท่านจองตั๋วไว้นะคะ แล้วก็ไป ขอ การเดินทางนะคะ ขอลงทะเบียนการเดินทางกลับประเทศไทย นะคะ ก็มาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าการกลับประเทศไทยนับจากวันที่1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ยังกักตัวอยู่นะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ